บอกว่าพี่โอ๊ตไปรีวิวข้าวมันไก่อรรถพลหน่อย
เออเอามีบัตรคิวด้วย
มีบัตรคิวด้วยโอ้ย
โอ้โหเอาอีกแล้ว
สมัยนี้ไม่ใช่แค่ทำฟันนะที่มีบัตรคิวอะ
<laughs> คิวก็มันไก่ก็ใช้บัตร
ข้าวมันไก่ก็ต้องใช้บัตรแล้ว
โอ้โหเวรกรรม
คุณดูฮะ
เฮ้ย
คุณดูพลังโซเชียลฮะ ข้าวมันไก่เนื้อฉ่ำตามรอยอรรถพลช่วงขายดีนี่สุดๆไหมพี่
รอยอรรถพล
ยอดขายนี่เพิ่มกี่เท่า
ประมาณ 4-5 เท่า
คุณว่าฉ่ำไหมแวววับไหม
อืม
แวววับไหม
แวววับเลยอะ
แม่จ๋าทำไมไก่เรามาฉ่ำกว่าชาวบ้านน่ะ
ต้องน็อกน้ำแข็ง
อ๋อมันได้ดีเฮ้ยนี่เผยสูตรแล้ว
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยว เดี๋ยว อะไรอะ
ฮะ
อะไรอะ
ขี้ไง
<laughs> แล้วขี้ห้องนี้นะ
คือว่าไอห้องน้ำชายปกติมันเต็มครับทุกคนครับ
เต็ม
มันเหลือแต่ส้วมซึมครับทุกคนครับ
ห้องพิการเลยเหรอ
เพราะฉะนั้นถือว่าผมเป็นคนพิการไปก็ได้ครับ
อ๋อประมาณนี้เลยไหม
ผมเป็นคนอ้วนผมไม่ไหวกับส้วมซึมจริงๆสมัยนี้
ขออภัยนะ
ขออภัยด้วยตอนนี้เรากำลังจะเดินทางไปที่ร้านข้าวมันไก่ร้านหนึ่ง
อ่า
แล้วผมแล้วทำไมมึงต้องมาเปิดตัวตรงส้วมด้วยวะเนี่ยกูไม่เข้าใจเลยสวัสดีครับสวัสดีครับทุกคนครับสวัสดีครับขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องของ
<laughs> เปิดทำไมเนี่ย ครับ EaterOat ครับผมน่
นี นะครับผมวันนี้เนี่ยเรามาถ่ายงานแถวแถวปทุม
ี่ ครับ
ไหนๆมาแถวนี้แล้วประกอบกับว่ามีคอมเมนต์บางส่วน
ครับ
บอกว่าพี่โอ๊ตไปรีวิวข้าวมันไก่อรรถพลหน่อย
เอออะไรอ่ะ
คุณรู้จักไหมข้าวมันไก่อรรถพล
ไม่รู้จักเลยนะเนี่ย
ใช่ไหม
เออ
แสดงว่าคุณไม่ได้อยู่ในกลุ่มชมรมคนรักข้าวมันไก่
เฮ้ยเอาอีกแล้วเหรอ
นี่มาอีกแล้วกลุ่มเฮี้ยนี่มาอีกแล้วนะผมแล้วก็ก่อนหน้านี้เนี่ยมันมีกระแสไวรัล
นี่
เรียกว่าดังเป็นไวรัลเลยนะ
ครับ
ผมมีพี่คนหนึ่ง
อ่า
ชื่อว่าพี่อรรถพลเขาไปโพสต์ไว้ในกลุ่มชมรมคนรักข้าวมันไก่
ครับ
อันนี้คือพี่อรรถพลอยู่สกุล
ครับ
นะครับผมพี่ขออนุญาตนะ
อ่า
ขออนุญาตเอ่ยอ้างถึงนะเพราะว่าพี่เนี่ยเป็นคนทำให้เกิดไวรัลนี้เลยเขาเขียนแคปชั่นว่าตอนเข้าร้านไม่ได้คาดหวังเลยสักนิด
ครับ ครับ อ่า
พอเห็นหน้าตาเข้าปากคำแรกให้เป็นร้านประจำเลยเนื้อไก่จุยซี่สุดๆแล้วคุณดูรูปเนื้อไก่เขาดิซูม
นี่ อุ้ยจุยซี่เออแค่เห็นรูปก็จุยซี่แล้ว
ซูม คุณดูความจุยซี่จุยซี่ก็คือความนุ่มความฉ่ำ
ครับ ครับ
พี่อรรถพลไปโพสต์อย่างนี้ไว้ในกลุ่มชมรมคนรักข้าวมันไก่แต่ว่าพี่อรรถพลลืมให้พิกัดนะ
ครับ <laughs> อ๋อ
ไม่ได้ให้อะไรเลยว่าคือร้านไหนอยู่ตรงไหน
ครับ
คนเห็นรูปเฮ้ยแม่งน่ากิน
ครับ
คนเขาก็ตามหากัน
อ๋อ
ตามหาทั้งร้านด้วยตามหาทั้งพี่อรรถพลด้วย จนกระทั่งไปถึงหูเจ้าของร้านที่พี่อรรถพลไปกิน
<laughs> ครับ อ่า
แล้วเขาก็ประกาศตามหาพี่อรรถพลเหมือนกันเป็นเรื่องเป็นราวนะไอพี่อรรถพลเนี่ย
เออ เป็นราวพี่อรรถพล
คุณอรรถพลเนี่ยมาเลยจะให้กินฟรี
นี่
จนสุดท้ายพี่อรรถพลหนึ่งอาทิตย์กลับมา
ทำไม
มายืนยันว่าใช่ร้านนี้แหละไปเข้าป่ามา <laughs> ไปเที่ยวต่างจังหวัดมา
<laughs> โอ้ยนอชีวิต
เป็นเรื่องเป็นราวใหญ่โต
<laughs> เออ มั่วไปหมด ครับ
คนเขาก็ตามหากัน
เออ
เมื่อกี้นี้ฮะอยู่บนรถด้วยความที่เราถ่ายงานเสร็จจากร้านก๋วยเตี๋ยวไก่มะระมา
อ่า
แล้วผมเราก็จะโทรไปติดต่อที่ร้านข้าวมันไก่แล้วก็
อ่ะ
search ไปเลย ข้าวมันไก่อรรถพล
อ่า
ปุ๊บด้วยความที่ผมไม่ได้ดูหาดูเหวอะไรเลยฮะ
อ่าปั๊บ
รู้ว่ามันเปิดประมาณ4 โมงอันนี้ 4 โมงนี่
อ่า อ่าอ่า
กดโทรไปปุ๊บ
ปั๊บ
อ๋ออันนั้นร้านอัดข้าวมันไก่
<laughs> ไม่ใช่คนละอัด
คือชื่อร้านเขาไม่ใช่ชื่อข้าวมันไก่อรรถพล
อ๋อ
แล้วพี่เขาก็เลยให้ข้อมูลมาเพราะว่าน่าจะมีคนโทรผิดไปเยอะ เขาบอกว่าเอ้ยจริงๆมันชื่อร้านแชมป์ข้าวมันไก่อยู่ตรงซุ้มประตูวัดรังสิตครับทุกคนครับถามว่าใช่จานใหญ่หรือเปล่าที่เราไปถ่ายไม่ใช่
อ๋อ อ้าวไม่ใช่แล้ว
ให้เยอะหรือเปล่า
อ้าวไม่
ก็ไม่ค่อยเยอะด้วย
อ้าว
ราคาถูกหรือเปล่าก็ไม่ได้ถูกมาก
อ้าว
แต่ว่าโด่งดังกลายเป็นไวรัลได้
อ๋อเหรอ
อันนี้คือหนึ่งตัวอย่างของพลังโซเชียลเลยนะวันนี้ไปตามรอยพี่อรรถพลดูว่าข้าวมันไก่แบบจุยซี่แบบชุ่มฉ่ำสุดๆของพี่อรรถพลเนี่ยมันจะชุ่มฉ่ำแล้วมันจะอร่อยขนาดไหน
ครับ นี่
ไปครับทุกคนครับเดี๋ยวตามไปดูที่ร้านกันสำหรับข้าวมันไก่อรรถพลหรือว่าแชมป์ข้าวมันไก่เดี๋ยววันนี้EaterOat
อืม
รีวิวให้ครับไป
ไปฮะ
ทำไมมึงดูฟรีทีวีเยอะใช่ไหม
<laughs> เอาหายเหมือนเขาดิเหมือนขึ้นรถนี่ไงมันจะได้เหมือนกัน
ก็มีเปิดประตูเข้า
อะไรอะ
เป็นไง
ทำไมอะ
ดีใจดิได้ไปกินข้าวมันไก่อะ
<laughs> อีกแล้วอีกชมรมนี้อีกแล้ว
เฮ้ยเราเคยไปกินตามชมรมมาแล้วเนาะ
เคยไปกินแล้ว 40บาท
ไอ้ข้าวมันไก่เยอะ40 บาท
40 บาท
ถ้ามันเป็นไปตามรูปที่พี่อรรถพลเอามาโพสต์นะ
ชุ่มฉ่ำ
มันจะต้องชุ่มฉ่ำ
ครับ
คุณเห็นรูปยัง
เห็นแล้วดิ
น่ากินไหม
เงาวับเลย
นี่ไงเงาวับเลย
เฮ้ย น่าสนใจ
แล้วก็ประเด็นคือเมื่อกี้เนี้ยพอเราโทรไปหาพี่อัดข้าวมันไก่แล้วเนี่ย
ครับ
พี่อัดก็เลยบอกชื่อร้านที่ถูกต้องมา
อ่า
แล้วก็เลย search แล้วก็โทรไปชื่อร้านที่ถูกต้องแล้ว
เจอไหม
เจอแล้ว
เจอแล้วเหรอ
พี่เขาบอกเข้าไปได้เลย
อ๋อ
สามารถเข้าไปได้เลยร้านเปิดประมาณ4 โมงรับบัตรคิวตั้งแต่3 โมง
อ๋อมีบัตรคิวด้วย
มีบัตรคิวด้วยโอ้ย
โอ้โหเอาอีกแล้ว
สมัยนี้ไม่ใช่แค่ทำฟันนะที่มีบัตรคิวอะ
<laughs> คิวก็มันไก่ก็ใช้บัตร
ข้าวมันไก่ก็ต้องใช้บัตรแล้วคุณ
โอ้โหเวรกรรม
อันนี้ไม่รู้ว่าเราจะเดินทางไปทันหรือเปล่านะตอนนี้เวลา3 โมงแล้วทุกคนนะนี่แล้วส่วนมิเตอร์167
3 โมงแล้ว
บาทแล้วตอนนี้
เดี๋ยวเผื่อพี่บังเลย300
3 โมง
3 โมง
เรากำลังจะเดินทางไปรับบัตรคิวกันตอนนี้เหลือเวลาอีกกี่นาทีพี่บัง
20 นาทีพี่
20 นาทีเพราะฉะนั้นเราจะไปถึงประมาณ3 โมงไม่เกิน3 โมงครึ่ง
ครับ
เพื่อรับบัตรคิวเน้นย้ำอีกทีนึงว่าคุณไม่ต้องโทรไปหาพี่อัดเขานะ
อย่าไปหาพี่อัดเขา
คุณโทรไปตามที่ถูกเลยเดี๋ยวผมขึ้นเบอร์ไว้
ขึ้นอีกแล้ว
เบอร์ที่ผมโทรแล้วติดต่อที่ร้านได้เลยนะ
ขึ้นเลย
เดี๋ยวผมขึ้นไว้ให้คุณโทรไปเบอร์นี้
เอาตามนี้
คุณไม่ต้องไป search Google โง่ๆแบบผมนะ
<laughs> อย่าไปทำตาม
ตอนนี้เนี่ยเรามาถึงร้านจริงๆเรามาถึงประมาณ 3:30
ครับ
นะผมตอนนี้เกือบๆจะ4 โมงแล้วอ่ะทุกคนดู ตอนนี้เกือบๆจะ4 โมงแล้ว
อ่า
ชื่อร้านจริงๆของเขาคือนี่ฮะทุกคน
อืม
แชมป์ข้าวมันไก่ นี่
อืม
ที่ซุ้มวัดรังสิต
นี่
ถามว่าทำไมถึงซุ้มวัดรังสิตคุณดูอีกนิดนึงคือนั่งกินบนซุ้มแล้วนะ
ขี่ซุ้มขึ้นไปเลยนะ
อยู่ขี่ซุ้มแล้วนะครับผมอันนี้คือชื่อร้านจริงๆของเขาแต่ว่าเขาโด่งดังมาจากชื่อว่าข้าวมันไก่อรรถพล
ครับ นี่ อ๋อ
วันนี้ต้องการพิสูจน์เลยอย่างเดียวคือเนื้อฉ่ำจริงไหม
นี่
แล้วรสชาติว่ากันอีกทีหนึ่งแต่อย่างแรกขอดูความฉ่ำของเนื้อก่อนแล้วทุกคนตามมาดูนี่
ครับผม เดี๋ยวเราดูซิ
ชื่อร้านเขาคือนี่ถูกไหมแชมป์ข้าวมันไก่ซุ้มวัดรังสิต
อ่า ครับ
นะผมมีขายก๋วยเตี๋ยวด้วยแต่ว่า
อ่า
คุณดูฮะ
เฮ้ย
คุณดูพลังโซเชียลฮะ ข้าวมันไก่เนื้อฉ่ำตามรอยอรรถพลพี่เปลี่ยนชื่อแล้วเหรอ
รอยอรรถพล
เปลี่ยนเป็นชื่อข้าวมันไก่อรรถพลแล้ว
<laughs> เอาซะงั้นน่ะ
แล้วคุณพี่บอกมาเลยคุณอรรถพลมากินฟรีได้เลย
ครับ
วันนี้คุณอัครินทร์อยากกินฟรีก็เลยมารีวิวบ้าง
<laughs>
เพื่อจะได้กินฟรีเหมือนเขาคุณเอาเลยสั่งกันเลยดีกว่า
ครับ ข้าวมันไก่
ข้าวมันไก่พิเศษนะ
ใช่
มันจะได้เหรอมันจะอ้วนไหมพี่ข้าวมันไก่
<laughs> ผมเอาข้าวเปล่าๆก็เลย
<laughs> ข้าวมันไก่พิเศษ
ครับ
ของเกตเตอร์อะไร
ผมเอาข้าวมันไก่ธรรมดา
ธรรมดา
อ่า
สวัสดีจ้าพี่หนูขอเข้าไปวุ่นวายหน่อยได้ไหมแล้วคุณดู คุณเคยเห็นร้านข้าวมันไก่ที่ไหนขายดีถึงขนาดต้องมีสองซุ้มหันหลังชนกันไหม
เออ หันหลังชนกันเลยอ่ะ
คุณเคยดูพวกหนังคาวบอยที่เขาต่อสู้กันไหม
<laughs> อ่า
แบบพิงหลังกันน่ะแล้วก็ยืนสับไก่อ่ะ
อ่า <laughs>
นี่ฮะร้านนี้ร้านเดียว
ครับ
ช่วงขายดีนี่สุดๆไหมพี่
ค่ะ
ยอดขายนี่เพิ่มกี่เท่า
ประมาณ4-5 เท่า
โอ้
พลังโซเชียลเนาะ
สุดจริง
พลังโซเชียลจริงนะพี่เนาะ
ครับ
4-5 เท่าแล้วตอนนี้ก็คืออาจจะซาลงหน่อยแล้วแต่รสชาติเหมือนเดิมชัวร์
ชาติเหมือนเดิม
ความชุ่มฉ่ำยังเหมือนเดิมคุณตามมาได้เลยไม่ต้องรอคิวด้วยราคาเริ่มต้นเมื่อกี้ผมเห็นคร่าวๆ40
นี่
บาทพิเศษคือ50ไอช่วงขายพีคๆนี่วันหนึ่งกิโล
ข้าวหรือไก่คะข้าวไก่ประมาณ80
ไก่ครับ
โอ้โห
ลองจากไอ้ผู้พัน KFC ก็เนี่ยร้านพี่เขานี่แหละ
ก็ร้านพี่เขาเนี่ยแหละ
ขายไก่ตัวเท่ากูวันหนึ่งอะ
เออ
แล้วข้าววันหนึ่งเราหุงกี่หม้อ
ห้าหม้อ
โอ้5 หม้อขายดีจัดจนแบบจะต้องแจกบัตรคิวอะแล้วบัตรคิวเขาไม่ธรรมดาพี่มีบัตรคิวอยู่ไหมตอนนี้
เป็นไง
มีอยู่ค่ะ
นี่ไหนหนูขอดูบัตรคิวหน่อย
อ๋อ
ช่วงนี้ไม่ค่อยได้แจกลูกค้าเอากลับบ้าน
<laughs> เอากลับบ้านด้วย
ลูกค้าลูกเอาบัตรคิวกลับบ้าน
บัตรคิวหาย
นี่ทุกคนอันนี้คือบัตรคิวของเขาอันนี้การันตีเลยนะว่าขายดีถึงขนาดแบบมีบัตรคิวอ่ะคุณดูดิ
อ่ะดูอ่ะเยอะด้วย
อ่ะคุณดูดิเพราะฉะนั้นใครจะอยากตามมากิน
อ่า
ตามรอยให้เห็นในโซเชียลนานแล้วผมว่าช่วงนี้เหมาะไม่ต้องรอคิวด้วย
อ่า นี่
ถูกไหม
ใช่
นี่คุณดูไก่เขาไหมคุณว่าฉ่ำไหมแวววับไหม
ไก่ อืม
แวววับไหม
แวววับเลยอ่ะ
แม่จ๋าทำไมไก่เรามันฉ่ำกว่าชาวบ้านน่ะ
ต้องน็อกน้ำแข็ง
อ๋อมันไม่ดีเฮ้ยนี่เผยสูตรแล้วก็บอกแค่นี้แหละ <laughs> ที่เหลือมึงเอาไปเป็น
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย ก็แค่นี้น้องน้ำแข็งกันนี้เลย เออ
how to เอาเอง
<laughs> เออไม่รู้ทำไงแต่น็อกน้ำแข็ง
เขากว่าจะได้ขนาดนี้เขาต้องลองถูกลองผิดเยอะแยะถูกไหมล่ะหนูถามแม่ก่อนเพราะว่าตอนนี้โซเชียลมันบางทีมันเชื่อไม่ได้นะ
เออใช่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 ครับผม
นี่คุณดูในรูปคุณดูในรูปแม่จ๋า
อ่ะ
แม่นบ่แม่นอีหลีบ่
แม่
นี่แม่บอกแม่นอีหลี
แม่นแล้ว
แบบนี้เลยฉ่ำแบบนี้
ครับ
นี่ฉ่ำไหม
ฉ่ำไหมร้อนเหลือเกินพี่หน้าเอาพัดลมมาจ่ออยู่เนี่ย
อย่างนี้ อย่างนี้คือฉ่ำไหมพี่ฉ่ำอย่างนี้เลยเหรอ
ใช่
ใช่ปะเนี่ยอันนี้ร้านพี่ป่ะ
ใช่
นี่
เฮ้ย
แม่สับจะได้งั้นแหละแต่ถ้าพี่สับก็ไม่ได้
เอาเป็นคนๆไป
ทำไมพี่เลียทิ้งหรือไงทำไมมันถึงไม่ฉ่ำอ่ะ
<laughs> เออมันจะ
มันก็ไก่กองเดียวกันเนี่ยเอาคุณดูเอาคุณดูแม่ เอาคุณดูแม่เอาโอ้โห
เนาะ
มันวับเลยหนูกินแล้วหนูจะอ้วนไหมเนี่ยแม่หนูกลัวนะเนี่ย
ไม่อ้วนไม่อ้วน
แม่บอกไม่อ้วนสบายละ
แม่บอกมึงไม่ต้องกลัวแล้ว
ไม่ต้องกลัวแล้วมึงอ้วนเรียบร้อยเลย <laughs> ไม่ต้องกลัวอ้วนหรอก
มันต้องมีวิธีสับไหมแม่ให้มันดูฉ่ำอ่ะ
เอาเนื้ออะไรอ่ะ สับให้มันสวยอ่ะ
อ๋อสับให้มันสวยแค่นั้น
สวย
แค่แบบต้มให้มันฉ่ำอ่ะก็ฉ่ำแล้ว
อ๋อ
ก็คือน็อกน้ำแข็งสูตรของแม่คือน็อกน้ำแข็งสูตรเดียวกับข้าวมันไก่สิงคโปร์
อ่ะ ครับ
ใช่ไหมแม่แม่บอกไม่รู้ก็สูตรกูเนี่ย
ไม่รู้ไม่รู้นี่แหละ
สิงคโปร์หาอะไรก็สูตรกูแท้ๆกูคิดขึ้นมาเองเริ่มต้น40 บาท
ครับ
คุณสามารถมากินข้าวมันไก่ฉ่ำๆแบบนี้ได้
นี่
เห็นด้วยตานี่คือใช่แล้วน่าจะใช่อยู่ฉ่ำๆอยู่
อ่า แบบนี้เลย
ทุกคนฮะแต่รสชาติเราอร่อยนะแม่เนาะ
จ้า
นี่
<laughs> จ้า
ถามใครไม่เคยบอกไม่อร่อยเลย
แต่ไม่อร่อยไม่ต้องกินเนี่ยไม่มีนะ
ไม่มีอันนี้คือพิเศษไหมแม่
ใช่
นี่ทุกคนอันนี้คือพิเศษ
อ่า อ่า
ตรงนี้แม่เว้นไว้ทำอะไร
หน้าไม่เหมือนใครไง
อ๋อ
อ๋อ
คนอื่นไหมคนอื่นมี
เห็นไหม
ตรงคนอื่นมี
ไว้ตรง
อ่า
แต่แม่คือแม่ทั้งจานเนี่ยแม่ใส่ริมคุณดู40 บาทไหม ราคาเริ่มต้น40 บาทอุ้ยอิ่มอยู่นะเดี๋ยวนี้หาข้าวมันไก่40ไม่มีแล้วนะ
อุ้ย เยอะอยู่นี่
40 บาท
อ่า
40 บาทเรา
ขอพิเศษกล่องหนึ่ง
ข้าวยำ
เอาเกะกะ
ยืนเกะกะอ่ะพี่เข้าเลยครับ
อ๋อไม่เป็นไรค่ะเชิญเลยค่ะ
เอางั้นผมเข้า
อ๋อเจอคน เอาเกะกะต่อ
ถูกไหมอ่ะปริมาณ
ถูกดิ
ผมว่าโอเคนะ
ใจได้อยู่
ผมว่าโอเคนะยุคนี้นี่ไก่โล80แล้วนะแม่เนาะเพราะอะไรมันถึงแพงแม่เพราะอะไรอะไก่แพง
ครับ เพราะอะไรเพราะไข่นะ
อ่ะแม่ แม่
<laughs> เยอะแล้ว
ไก่แพงเพราะคนเนาะพี่คนงานเพราะแต่ง
ไข่แพงมากกว่า
อันนี้พิเศษ50 บาท
นี่
พิเศษ50 บาทแบบนี้
อ่ะ
นะครับทุกคนนะแล้วก็อันนี้ ผสมเข้าไป
ผสม
อย่างนี้ราคาเท่าไหร่แม่จ๋า
50
50จริงป่ะเนี่ยแม่อันนี้50 บาทโอ้ยผมแนะนำสั่งอันนี้นะ
ไก่ผสม
ผมแนะนำอันนี้เลยนะผสมไปนะ50 บาทเองเรียกว่ากินต้นทุนแม่เยอะหน่อย
ครับผม
นี่อันนี้อันนี้อันนี้
<laughs> สั่งอันนี้เลย
อันนี้แล้วคุณดูความฉ่ำนี่ คุณว่าฉ่ำไหม
ใครสั่งกลับบ้าน
คุณว่าฉ่ำไหม
ดอลลี่
คุณว่าฉ่ำไหม
ยำไก่แซ่บของเขา
เดี๋ยวบิน
คุณจะหมุนทำไมอ่ะ
เอาดอลลี่รับแสงไง
เฉพาะจานสิ
ก็น้องมดบอกให้ใส่จานใส่กล่องพิเศษมาก่อน
ไหนคุณลองเทียบดิ คุณลองเทียบดิ
นี่ในบินน่ะ ในบินไม่มีบอกให้ตังเนี่ย
เฮ้ย
ความฉ่ำเป็นไง
ใช่นี่
ใช่ไหม
อันเดียวกันนี่
นี่ไงสำเนาถูกต้องไง
เป็นไงล่ะ
ไปลองชิมกันไหมตอนนี้เห็นหน้าตานี่ใช่แล้วถูกต้องแล้วแล้วความฉ่ำเป็นยังไงเดี๋ยวเราตักพัดลมอีกนิดนึงแล้วเราไปรีวิวกัน
ตากพัดลม ไม่น่าละจ่อไว้ตรงนี้
พี่ตรงนี้ว่างไหมตรงพัดลมอ่ะ
<laughs> ร้อนเกิน อะไรอ่ะ
เอาอันนี้เขาตามเรามากินแล้วเหรอ
<laughs> เยอะแล้วเหรอเนี่ย เกี้ยงน้อยๆยัง
โอ้แป๊บเดียวเองคนเพียบแล้ว
เออตั้งแต่อินเสิร์ต
เพราะฉะนั้นเอาแน่เอานอนไม่ได้เนาะ
ครับ
เพราะว่าอะไรที่มันอยู่บนโซเชียลเงี้ยคนเขาจะตามมาเมื่อไหร่ก็ตามมาแล้วก็นี่ฮะทุกคนฮะ โอ้อันนี้ผมรู้แล้วว่าเขาเว้นไว้ทำไมตอนแรก
เอาเว้นไว้ทำไม
ใส่น้ำซุป
อ๋อใส่น้ำซุปนี่เองโอ้โหอันนี้ราคา50 บาทของผมจานนี้พิเศษ50
ครับ
บาท
ครับ
50 บาทของคุณเท่าไหร่
ของผมนี่
เกเตอร์สั่งมา40 บาท
40 บาท
ไหนดูดิ
อันนั้นเทียบสิ
ไหนดูดิ
ผมแปลกๆอยู่นะ
ไหนดูดิ คุณว่าไง40 50อันนี้ 40อันนี้50
อันนี้40 40ดูเยอะกว่า
ไอ้เหี้ยได้เลือด2 ชิ้นด้วย
เออทำไมเป็นงั้นนะ
เอ้ยแต่ดูไก่เขาเพิ่มไก่เห็นไหม
อ๋อไก่โปะ
ไก่มันจะมี2 ชั้นของคุณชั้นเดียวเนี่ย
อ๋อ ใช่เปล่าของผมอยู่ข้างล่างเปล่า <laughs> ผมอยู่ใต้ข้าวที
40 50ปริมาณต่างกันเยอะไหมก็ไม่ได้ต่างกันเยอะ
ก็ไม่ได้เยอะ
น้ำซุปเยอะกว่าแต่นี่เยอะกว่า
แต่ว่าได้ไก่เยอะกว่า อ๋อได้น้ำซุปเยอะ
น้ำซุปเยอะกว่า
อ๋อได้น้ำซุปมาเพิ่มตรงที่ว่าง
ใช่
เนี่ยของกูน้ำซุปปิ่มกว่านะ
<laughs>
น้ำซุปพิเศษปิ่มกว่านะ
โถ่เอ้ย
ของพี่บัง50 บาท
อันนี้50เหรอ
50
เขาวหลังพี่สั่งแบบผมนะ
<laughs>
เห็นไหมอย่างที่ผมแนะนำไปไหม
เออเห็นไหม ที่บอกอ่ะ
ผมแนะนำให้สั่งงี้นะก็คือสั่งแบบไก่ต้มกับไก่ทอดรวมกัน
ครับ
50 บาทนี่อันนี้ข้าวมันไก่ทอดธรรมดา 40 บาททดลองชิมรสชาติทุกคน
อย่างนี้
อ่า
นี่อันนี้น้ำจิ้มเขาทำมาก็สะอาดสะอ้านนะทุกคน
เออดีใส่
ใส่ขวดไว้
ถึงแม้ว่าเป็นร้านข้างทางแต่ก็ดูสะอาดสะอ้านดีนะ
กระปุกไง
ไปฮะทุกคนไม่ต้องรีรอฮะ ปึ๊บเข้าไปผมลองไก่อย่างเดียวดีกว่า
โอ้ลองไก่
เออ
ขโมยเมียก่อนกู
<laughs> บัฟเข้าไป
นี่ ปึ๊บอันนี้คือไก่อย่างเดียว
อ่า
นุ่มไหม
นุ่ม
นุ่มเลย
แจ่ม
แล้วก็ตัวไก่มันเป็นชิ้นๆนะ
ใช่ไม่ได้ตบ
มันเป็นชิ้นเป็นอันอ่ะมันกินเข้าไปแล้วนุ่มชุ่มชื้น
อ่า
ชุ่มชื่นอ่ะข้างในเนี่ยมันยังมีแบบเป็นน้ำๆอยู่เลยอ่ะคุณ
อ่า
อันนี้ผมใส่น้ำจิ้มมาแล้วลองดู น้ำจิ้มดี
เฮ้ย
เฮ้ยน้ำจิ้มดี
น้ำจิ้มก็ได้เลยเหรอ
น้ำจิ้มดี น้ำจิ้มเต้าเจี้ยวที่กลิ่นชัดๆกลิ่นชัดเจนอยู่มีความข้นๆอยู่อ่ะคุณดูเลยมีความข้นๆเนี่ยอ่ะคุณดูตัวน้ำจิ้มข้นๆอยู่นะข้าวไก่น้ำจิ้มรวมกัน3
อ่า เออ
อย่าง
อันนี้ไงซุปพิเศษพี่
นี่อ๋อนี่ไง
ถ้วยมันจะใหญ่กว่าเดิม
อ๋อ
กลางแล้ว
อันนี้ซุปธรรมดา
อ่า
อันนี้สั่งพิเศษเป็นซุปนี้
บานขึ้นมาหน่อย <laughs> ถ้วยบานขึ้นมาหน่อย
ทำไมคุณชอบชิมกินน้ำซุปอะไรขนาดนั้นเลยไง
<laughs> เออนั่นดิลองข้าว
ต่อไปลองข้าวฮะทุกคนฮะ ผมว่าตัวข้าวไม่มันมาก
อืม
หอมประมาณหนึ่งตัวข้าวอาจจะไม่ได้โดดเด่นเหมือนร้านอื่นผมเคยกินข้าวที่อร่อยกว่านี้ต่อไปลองไก่ทอดน้ำจิ้มมาเลย
อ่ะ
น้ำจิ้มสูตรเด็ด
เฮ้ยน้ำจิ้มดีด้วย
น้ำจิ้มดีด้วย
อุ้ย
อุ้ย
แต่ว่าเนื่องจากว่าเราเป็นช่องที่ค่อนข้างที่จะมีผู้ติดตามพอสมควร
อ่ะ เยอะอยู่
เพราะฉะนั้นเราขออนุญาตแบนไว้
<laughs>
นี่ที่ร้านเขาใช้น้ำจิ้มไก่ยี่ห้อนี้เลย
อ่ะ
เป็นไงคราวนี้สปอนเซอร์น้ำจิ้มไก่ก็ไม่ชนแล้วเห็นไหม
ไม่ยอมแล้ว
นี่ฮะแบนไว้แบบนี้
ครับผมไป
ลองดูไก่ทอดเขาฮะทุกคน อ้าวลองไก่ทอดทุกคน
ครับ
บวกกับน้ำจิ้มไก่ตาแม่ปัน
เฮ้ยอ๋อมีเซ็นเซอร์แม่ปะ
แม่ปัน อันนี้คุณก็ต้องไปตามหานะ
อ๋อว่าแม่อะไร
อันนี้ผมอยากสร้างให้มันเป็นไวรัลเหมือนกันเหมือนพี่อรรถพล
คุณทำดิ คุณยังไง
พี่อรรถพลเขาตามหาอะไร
ตามหาข้าวมันไก่
ตามหาข้าวมันไก่ว่าชื่อร้านอะไรคุณไปตามหาน้ำจิ้มฮะว่าน้ำจิ้มอะไรอันนี้ผมแบนหน้าไว้แล้วนะ
แบนหน้าไว้แล้ว
ใครไปหาเจอแล้วคุณคอมเมนต์ไว้เลย
คอมเมนต์เลยเผลอๆเข้าเซเว่นก็เจอ เจอง่าย
มันง่ายขนาดนั้นเลยวะ
เจอง่ายอ่ะ
อ้าวลองดูไก่ทอด บวกกับน้ำจิ้มดีนะ
เออเดี๋ยว
น้ำจิ้ม
น้ำจิ้มดีรสชาติดี
ไก่ดี
คุณไปหากันนะ
ไปหา
เอาคุณไปหาแล้วนี่
เออจิ้มตาอะไรไม่รู้ล่ะ
อ้าว คุณก็ต้องไปหาเลยนะคลิปนี้ผมอยากให้เป็นไวรัลเหมือนกัน
มันก็เขียนอยู่นะแม่ประดอนเนี่ย
อ้าวเหรอ
เออ
นี่ผมแบนอีกตัวหนึ่งเอา
อ๋อแม่ประนอ
คลิปนี้คุณก็ต้องทำให้เป็นไวรัลเหมือนพี่อรรถพลเขานะนี่ตามไปหากันได้
ก็นั่งหากัน
นี่ปึ๊บปั๊บเข้าไปแบบนี้
ครับ
นี่เขามีเครื่องเคียงให้เราด้วยนะ
โอ้ยก็ขยันชื่อนะเหลือเกินตอนกินเนี่ย
นี่ไง เนี่ยร้านมึงจะเห็นเนี่ยเห็นเนี่ย
กูนั่งว่างๆก็ไม่ยื่น ไปยื่นตอนกูเข้าปาก
โต ตอนเข้าปากก็รู้อยู่ว่ามันต้อง
เอาคุณจะทำอะไรเอาคุณก่อนเอา
เปล่ามันนี่ไงมันต้องใส่ไง
เอาให้เสร็จ
อ๋อนี่อันนี้คือเขามีให้
ใช่
ใครที่ชอบกินขิงกับพริกอย่างเงี้ย
ใครจะเติม
เขาก็มาสะอาดสะอ้านอยู่ใส่ Tupperware มาเป็นอย่างดี
ครับ
อ่ะคุณเติมไปคุณมีอะไรจะพูดกับผมไหมเนี่ย
คนนี้อะไรนะ
มาทีเดียวเลย แล้วดูน้ำซุปเขา
ครับ
ดูน้ำซุปเขา
นี่
น้ำซุปมัน ชืดหน่อย
อ๋อ
ที่รักลองกินน้ำซุปดิ
เออ
คุณลองน้ำซุปให้ผมดิ
มันต้อง หลายๆปากหน่อย
มันก็โอเคนะ
อ้าว
หวานหวาน
จริงปะเนี่ย
คุณโดนแล้ว
หวาน พี่ลองคนดูก่อน
ไหน
คุณลองน้ำซุปให้ผมหน่อยดิ
บ้าเอาตังค์ให้เขายัง
มา
ให้เราใช่ไหม
ชึบ เออหวานเนาะ
จืดไหม เอาแค่นี้ก่อนเอาแค่นี้ว่าอร่อยหรือจืด
ไปซิมมึง เออจืด <laughs> เฮ้ยแต่มันออกแบบปลาเล่มหน่อยๆไม่ถึงกับจืด
คนดูแฮชแท็กฮะ
ไม่ใช่
ขนาดนั้น
แฮชแท็ก
มันหวานแต่มันไม่ได้หวานขนาดนั้น
ไป ใช่เหรอ
อ่ะคุณอีกทีหนึ่ง
คือคุณพูดเวอร์ไงจืดชืดอะเข้าใจไหม
ไก่จ๋าได้ยินไหมว่าเสียงใคร มันเหมือนเสียงคนร้องไห้
อร่อยไหมล่ะ
อยู่ในเบสจางๆ
<laughs> ไหนๆก็ไหนๆแล้วคุณข้าวตามไปเลย
ข้าวตามไปเลย
ข้าวมันไก่
ข้าวมันไก่ตามไปเลยสองเลย
จากที่คุณไปถ่ายมาคุณว่าฉ่ำไหม
ฉ่ำดิ
ตามรูปไหมอันนี้ชัดเจนไหม
ใช่เลยอันเนี้ยเหมือนในรูปเป๊ะ ไข่นุ่มนะ
นี่
เฮ้ย
ฉ่ำไหม
ฉ่ำเลย
ฉ่ำไหม
ฉ่ำเลย
คือถ้าร้านทำไม่เป็นเนี่ยต่อให้เป็นเนื้อน่องนะก็แห้งได้นะคุณ
ไม่ฉ่ำนะเดี๋ยวผมราด
ก็แห้งได้นะ
เออ ซิมเบิงน่ะ
น้ำจิ้ม
อืม น้ำจิ้มอร่อย
น้ำจิ้มอร่อย
น้ำจิ้มเขาดีว่ะ
นะครับผมถือว่าอร่อยไหมโดยรวม
โดยรวมๆกินชุ่มฉ่ำ
กับราคาอันนี้คุณ40 บาท กินไหมซื้อกินไหม
ชุ่มฉ่ำซื้อ
นี่
ชุ่มฉ่ำไก่ชุ่มฉ่ำ
tie-in อีกทีหนึ่ง tie-in อีกทีหนึ่ง
มัวแต่หาน้ำจิ้มกันเดี๋ยวนี้แหละ
tie-in อีกทีหนึ่ง ทุกคนไปตามหากันนะ
จากไม่อยากกิน
ถือว่าเป็นกิจกรรมแล้วกัน
เออ
คุณไปตามหาว่าน้ำจิ้มไก่ยี่ห้อของที่ร้านนี้ใช้เนี่ยยี่ห้ออะไร
ตาปะเนาะ
กินผมปิดเยอะกว่านี้อีกคราวนี้ได้คืนเทกันแล้ว แม่ประยุทธ์ก็ได้ แม่ประวิตรได้อยู่
ใครจะมาเนี่ย
ไปตามหากันว่า ร้านนี้เขาใช้ยี่ห้อไหน
ลองดู
แล้วทุกคนก็มาคอมเมนต์กันได้
ว่าใช้อันไหน
นะครับผมเนี่ยผม
อ่ะ
ปิดไว้อย่างงี้ก่อน
ปิดไว้ปิดไว้ไว้อ่ะ
ปิดไว้อย่างงี้นะผมโดยรวมส่วนตัวผมดี อร่อย
work
ราคาดี
ครับ
ไก่โคตรดี
ครับ
แม่งดึงมีนทุกอย่างขึ้นมาดีหมด
ครับ
ของพี่ว่าไง
พี่บัง
ดี ดีไหม
ดี
นี่คุณทำเป็นเล่นไปเรื่อย
บีเจคนเนี้ย
ล่าสุดคุณเป็นอะไรอะไรวะบีเจป่ะ
บีเจ
บางแจ๊จนล่าสุดคนถามเอ้ยพี่ชื่อบางแจ๊จริงป่ะ คุณชื่อบางแจ๊ไปเลยผมตั้งให้แล้วแล้วตอนนี้ผมอยากให้ทุกคนมันดูฟังดูเขาเหมือนสนิทเข้าไปมากขึ้น
คนชื่อบางแจ๊ะ อ่ะ
แล้วก็น่ารักมากขึ้น
เป็นไง
Your Boy BJ
อยู่บอยบีเจ
ซิงเกิลแรกเราปล่อยเลย
อะไรอ่ะ
กูก่อน
กูก่อนเอาของเขาก่อน
อันนี้อะไรก็แล้วแต่แหละ กูก่อน ซิงเกิลแรกแล้วผมไม่แต่งแป๊บนึง
เออแป๊บนึง
ขอเวลาแต่งแป๊บนึง
รอแป๊บนึง เดี๋ยวลง
เพราะฉะนั้นตามมากินกันได้
ครับ
นะผมตามรอยพี่อรรถพลมาได้
นี่
แล้วก็ใครที่อยากจะตามมากินนี่ตรงนี้อยู่ตรงรังสิต
เมืองเอกใช่เมืองเอก
เมืองเอกนะครับผมเนี่ยฝั่งตรงข้ามเลย
โอเค
ใหญ่โตเบลเลอร์บาร่าเมืองเอก
ครับ
ก่อนถึงมอรังสิต
ตรงนี้ ก่อนถึงมอรังสิต
นี่
คุณเข้ามาในซอยไอ้นี่เลยเมืองเอก
ใช่
เขาเปิดตั้งแต่บ่าย 3อันนี้ร้านเริ่มทำแล้ว
อ่า
ไอ้ช่วงที่คนมารอคิวอ่ะเขาเริ่มมารอเอาบัตรคิวกันบ่าย 3
ครับ
แต่ว่าพร้อมทานแน่ๆคือ4 โมง
4 โมงเย็น
เพราะฉะนั้นมาสัก4 โมงกำลังดี
กำลังได้เลย
แล้วไม่ใช่มึงมาบ่าย 3นี่มึงได้กินหอยทอดกิน
<laughs> อิ่มก่อนละ
รอยาวเลยนะมึงถึงกี่โมงพี่ คุณไปเลย Your Boy BJ
อยู่บ่อย
คุณจัดการให้หน่อย
นี่
กี่โมง
ปิด3 ทุ่ม
อ๋อ ยาวเลยก็คือ4 โมงเย็น
ใช่
จนถึง
3 ทุ่ม
3 ทุ่ม
คร่าวๆประมาณนี้ใครที่ดูแล้วชื่นชอบหรือว่ามีร้านลับๆร้านที่เป็นไวรัลแบบนี้อีกคอมเมนต์ไว้ถ้าสมมติดูแล้วน่าสนใจ
อ่า นี่
หรือว่าเฮ้ยเราไปถ่ายร้านนี้แล้วอยู่ใกล้ๆเดี๋ยวเราไปตามมารีวิวให้ดูกันว่าแม่งเป็นอย่างที่คนเขารีวิวกันจริงไหม
ลองดู
นะครับผมแต่สำหรับร้านนี้คือตามมากินได้เลยแชมป์ข้าวมันไก่เนาะ
ครับ ครับ
อ่ะวันนี้คร่าวๆประมาณนี้
อ่ะ
จบหน่อย
ไป
โอเค goodbye อะไร
เอ้ยอะไร
อ่ะ goodbye
เดี๋ยวโอเค goodbye ไหล
นี
นี่
น่ารักแล้วเออออกเนอๆอีกแก
ไปแดกข้าวมันไก่ด้วย
ไปเถอะไป